สวัสดีครับน้องติน่า
สบายดี
ป๊าดมื้อนี้สิเฮ็ดหยังคือทรงอยู่กองไฟแท้
ดังไฟ
ครับหลังจากที่มื้อนั้นครับเราได้มาเกี่ยวข้าวนาน้องติน่าครับพอดีเพิ่นกินข้าวกินน้ำปะแล้วนะครับตอนนี้เราก็สิออกมาอาสานะครับเพื่อที่จะเป็นพ่อครัวแม่ครัวเพื่อที่จะเตรียมกับข้าวกับน้ำไว้ท่าเพิ่นที่มากินข้าวนำกันนะครับมื้อนี้สิกินข้าวอยู่ไร่อยู่นานะครับนี่เลยนะครับเพิ่นก็กำลังพากันเกี่ยวข้าวอยู่พู้นนะครับแต่ว่าเราสิมาเป็นอ่าผู้ที่แต่งอยู่แต่งกินนะครับท่านะครับลมมาทางใด
อืม
มันอยากลมแหน่จักหน่อยครับบ้านน้องติน่าฟ้าลมตลอดนะครับ
ทางใดมัน อืม ทางใดก็มา
อื้อหือจั่งใดน้อดังไฟก็สิยากยากแหน่ครับพี่น้องครับเพราะว่าลมลมมันแรงครับ
อืม
ยากอยู่เด้อบ่แม่นเรื่องง่ายเดะนี่ติน่า
อ้าว ฟ้าวมา ฟ้าวมา ลมอย่าฟ้าวมา
จัดไปแต่ดังไฟนี่ก็ยากอีหลีครับมื้อนี้น้องติน่าสิเฮ็ดอ่าเมนูหยังครับปันพี่น้องกิน
ต้มไก่
ต้มไก่เนาะถือว่าอย่างที่อ้ายเว้าถามอันอ้ายของติน่าแหมติน่า
อืม
เพิ่นว่าเลี้ยงไก่ไว้ตลอดปีนี่เลี้ยงไว้เพื่อที่สิยามไร่ยามนาแม่นบ่
แม่น
เออเลี้ยงไว้ท่าพี่น้องเพิ่นมาเกี่ยวข้าวเอาเหื่อเอาแรงกันมาดำนาเอาเหื่อเอาแรงกันหรือว่าเฮ็ดเวียกขุดมันขุดหยังเอาเหื่อเอาแรงกันแล้ว
อืม
ไก่นั่นล่ะครับคืออาหารที่สิเลี้ยงผู้เลี้ยงคนแทนการจ้างด้วยเงินนะครับบอกเลยว่าอยู่ตรงนี้ครับเขาเจ้าสิมีการเอาเหื่อเอาแรงกันสิบ่ได้เอาเงินในการจ้างกันเท่าใดนะครับก็สิส่วนน้อยในการที่สิใช้เงินในการจ้างเหื่อจ้างแรงกันเนาะแต่ส่วนมากสิเขาเจ้าเอิ้นว่าลงแขกเกี่ยวข้าวบ้านอ้าย
อืม
ไปเกี่ยวช่วยอ่านาทุ่งนี้แล้วก็มื้อหน้าก็ไปเอาแรงไปช่วยเพิ่นนะครับแต่สมัยแต่กี้แต่ปัจจุบันนี้ตั้งแต่จ้างก็ยังบ่มีไผอยากไปอะแถวบ้านอะแล้วหนึ่งล่ะจากการเฮ็ดข้าวไร่แล้วก็เป็นการหว่านข้าวแล้วก็ส่วนมากใช้รถเกี่ยวข้าวมากกว่า
อืม อืม
การเกี่ยวข้าวก็เลยค่อยค่อยจางหายไปตามอ่าการเปลี่ยนแปลง
อยู่นี่ก็คันว่าคนเราน้อย เราย้านแบบเกี่ยวบ่แล้วเราก็จ้าง
จ้างแหน่อยู่แม่นบ่ครับจ้างผู้อื่นติเนาะ
จ้างก็จ้าง บางเทื่อก็จ้างพี่น้องตัวเองนี่แบบ
อืม
เขาแบบเด็กน้อยไปโรงเรียนอิหยังหั้นนะ เขาบ่มีเงินก็จ้างเขา
ครับ
เขาตั้งมาช่วยแด่แล้วก็เอาเงินให้เขา
สิต้ม
เป็นจั่งใด
เก่งมาก
<laughs>
<laughs> ไปคั่วไก่แล้วบ่ติน่า
คั่วแล้วเรียบร้อยแล้วเพราะว่าอยู่นี่มันยากแบบนี้เด้ก็เลยเฮ็ดสำเร็จเลย
เอ อ ครับ
เดี๋ยวแล้วบ่เอาใส่หลายก็ได้
แม่นบ่เอา
เดี๋ยวมันจะมั่ว
สิให้อ้ายต้มสูตรบ้านอ้ายให้ชิมบ่เฮ้ยอย่าเลย
บ่มีหยังคันสิต้มสูตรเอต้องมีหอมมีหยังแม่นบ่ต้มส้ม
ใบมะกรูดแหน่
อืม
ตะไคร้แหน่แต่ว่าอยู่นี่บ่ค่อยใส่ใบมะกรูดเว้ยต้มไก่
บ่ค่อยใส่
ใส่ข่าพร้อมพู้นเดะบ้านอ้าย
แม่นบ่
อยู่นี่ใส่แต่หัวฉิงไค
มันจะ
อ่ะเรียบร้อยแล้วใส่อุปกรณ์เราวัตถุดิบเรามีหยังแหน่
เชิญ
ไปเราไปเบิ่งกันนะครับ
แล้วก็เนาะ
นี่ครับพี่น้องครับคือไฮไลท์เดี๋ยวผมสิบอกสูตรเด้อพี่น้อง ป้องกันมดที่สิมากินข้าวนะครับเพิ่นสิเฮ็ดแนวนี้นะครับ นี่แล้วก็อัดไว้เพราะว่าเพราะว่ามดมันสิต่อไต่มาจากนี่ตกน้ำมันข้ามน้ำบ่ได้มดบ่สามารถลงมานี่ได้
อืม
นี่คือดีถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยเดี๋ยวอ้ายสิไปใช้กับ
ที่บ้านเหรอ
อยู่บ้านเพราะว่าแม่อ้ายสิเอาซอกขีดไว้จั่งซี้เอาหอยอยู่แต่ว่าเอาซอกขีดรัดมันไว้แต่บางเที่ยซอกมันเบิดเคมีแล้วมันก็ยังไต่ขึ้นมาได้แต่อันนี้ใส่น้ำเที่ยเดียวนี่คือคันมันบ่ขาดนี่ห้าปีห้าปีหมดประสิทธิภาพก็ยังบ่เบิดถ้าซอกน่ะขีดแล้วมื้อหน้ามันก็ไต่ข้ามข้ามผ่านซอกได้คือเก่า
อืมโอ๊ย
โอเค
ตีนอิหยัง
ยา
ยาหรือเปล่า
ตีนไก่ตีนนกไว้เฮ็ดยาติปะต้มผักต้มมีต้ม
ไปอันต้มมันพักให้แม่ก่อน
ครับมาครับน้องติน่า
หึจับบ่
จัดการเลยสับตัวน้อยๆเอาติน่าคนหลาย
เอออันนี้หัวมัน
อืม
เมื่อคืนนี้ต้นใหญ่เนาะ
แม่น
เมื่อวานกินไก่ทุกมื้อ
ทำอะไรเนี่ย
กำลังตำเครื่อง
อันนี้อันนี้ตำเครื่องใส่หม้อหรือว่าตำแจ่ว
ตำเครื่องใส่หม้อ
เออพี่น้องครับหลังจากที่น้องตินาคั่วไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะ
เฮ็ดเอ้อ
เฮ็ดอ๊อแม่นบ่อันนี้อ๊อไก่หรือต้มต้มผักก่อน
เอาไก่ก่อน
อันนี้อ๊อไก่ก่อนบ่ครับฮู้ผงชูรสอ่ะ
เป็นหยังยังสิใส่น้ำเด้
เออมันแฮ่งนัวเนาะ
เอาแบบ เกี่ยมเครื่องเลย
อันนี้คือเครื่องที่สิเฮ็ดให้แซ่บให้นัวอยู่นี่เบิดแม่นบ่
อืม
อืมหอม หอมบักพริก ตะไคร้บ่ใส่บ่
ใส่
เอออ้ายขาดตะไคร้บ่ได้เด้ตินะ
สิย่องใส่เอาเลย
เออเออโอเคโอเค นี่คือวัตถุดิบที่สิเฮ็ดให้น้ำแซ่บน้ำนัวครับขึ้นอยู่กับตัวนี้เลยนะครับ ให้อ้ายข้างหม้อถาบ่ ให้จั่งใด
บ่สิคั่ว คั่วซี้นก่อน
คั่วโอ้คั่วซี้นก่อนแม่นบ่
คั่วให้มันสุกเด้
อืม
นี่จะเป็นซี้นที่เราเตรียมไว้เนาะ นี่ ตอนมันตก
บรรยากาศดีครับบ้านน้องตินา เพิ่นก็เกี่ยวข้าวอยู่ อากาศจั่งซี้ก็คักเดะเนาะ แม่นบ่
บ่
คักแหล้วมันบ่ร้อนเนาะ ถือว่าสุดยอดแล้วหน้าหนาวแฮ่งสิหนาวจังกว่านี้เนาะ
หนาว
มีบักเผ็ดหลายบ่
เบิดละ เก็บเอา
หั้นล่ะสิเก็บตำแจ่วเนาะ
มีมักพกถุงอยู่
เอาไปข้างหม้อครับบัดนี้
เก็บน้ำไปเพื่อ
มาจุไฟเข้าไปเรา
นี่
ปึ๊บ
เออ ความเด้อ
หือ อิหยังนี่
ข้าวเหนียวเราตำใส่
เอ้าตำข้าวเหนียวมาใส่
ให้มัน
สูตรบ่
สูตร
ให้มันเป็นหยัง
ให้มันแบบ คล้ายๆคือคันเราใส่ข้าว ข้าวคั่วหั้นนะเคยกินบ่
เอ อ
แต่นี่เราบ่มีข้าวคั่ว
เอาข้าวเหนียวใส่ก็ได้แม่นบ่
เออ
เออ ลมแหน่ไฟเลยบ่สม่ำเสมอปานใด
เคยเห็นบ่ เคยกินบ่
อืม ข้าวเบียร์ มีแต่แกงหน่อไม้ใส่ข้าวเบียร์ มานี่ครับ หลังจากที่เราก็เตรียมนะครับเนาะอยู่เนาะกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิพากันกินข้าวนะครับ เราเองก็สิบ่ทันได้ร่วมวงเดะนี่ตินะให้เพิ่นกินซะก่อนเนาะนะครับเพิ่นเฮ็ดเวียกนะครับ บรรยากาศอบอุ่นครับ
เริ่มเรือนให้ไปอะไรเลย
ตักอีกไหมครับ ตักอีกแล้ว
เบิ่งดูฉันจะไปชอบเรือ
นี่เบียร์จากฟองแค่นี้ละ <laughs> พลัง ยำแรงกัน
มีเบียร์เติมพลัง
ยำแรง
เบิ่งมันขึ้นเพิ่นว่าเพิ่นบ่กินเบียร์แล้ว
ที่หลังจากที่พากันกินข้าวแล้วครับพี่น้องครับกะสิ เป็นช่วงเวลาในการพักผ่อนจักงีบเนาะ นอนสักก่อนแล้วก็สิไปลุยงานต่อครับนี่ครับ
มื้อนี้ให้เอให้กินให้กินเนาะ อยากเข้าแฮง
หลังจากที่อ้ายไปเอาตะไคร้มาแล้ว
ปานฟักซีนฟักตอนละ
เสียดาย เอาใบมันใส่จักหน่อยเนาะให้หอมเนาะพี่น้อง
อืม สู้ชีวิตเนาะกัน
เราสิแกงผัก แกงแต่ผักสดแต่น้ำซื่อเด้พี่น้อง บ่ได้มีหยังพิเศษกว่านี้เลยครับ
พิเศษก็คือเทื่อนี้ไอเอแต่ง
เฮ็ดจังไดนี่
ใส่มั่วไปเลยนะ ได้อยู่
เดี๋ยวๆมัดก่อนมัดก่อน ลืมเกี่ยว
โอ้ยมัดอย่างไร
มาปานสิบ่กินติ
อืม
ใส่หม้อเลย ฮึบ ไป ในขณะที่เฮาข้างหม้อเป็นที่เรียบร้อยครับ บ่าวเอสิตำแจ่วครับ จี้ผักเทียมหน่อยหนึ่ง ได้ตำก็ได้นี่ จี้ผักเทียมหอมๆอยู่กับธรรมชาติเลยครับพี่น้อง นี่ครับ
เอ๊ะจี้บ่อัน
จี้อันไหนผักหอมนะ จี้จี้จี้ จี้ผักเทียมกัน จี้ผักเทียมแล้วแล้วครับจี้หอมครับเพื่อที่จะตำแจ่ว
ตั้งอิ่มแล้วนะ
หืม เอาไฟหมองเก่านี่นะครับ สักก่อนไปทางพุ่นสักก่อน ฮึบ อยู่กับธรรมศาสตร์ครับพี่น้อง ในขณะที่ผมจีผักหอมแล้วผมสิเอาผักลงข้างแล้วผมจะไปตำแจ่วครับ มันยามมันบ่สุกครับ เดี๋ยวเกลือแป้งนัวจังให้น้องตินาเอาใส่นะครับข้างผักซะก่อน
ลายคือสิเสียบเนาะ
จีผักหอมจีผักเทียมในขณะที่เฮา ทาผักที่เฮาเอาลงให้มันสุกครับมาเดี๋ยวบอยจัดการเอง
ขอซูมหน่อยเด้อ
มาเบิ่งครับ
ตอนใส่ตอนเทเทใส่ เอาหมกพริกใส่แล้วบ่
นี่เลยเนาะหอมใช่ป่ะ ผักหอมหอมอีหลี หอมที่น่า
ฉันชอบหอมอันนี้
ตายปะ พอปะ
ใส่กะประมาณเอาได้ละได้ละได้ละมันเผ็ดมันเผ็ดนี่ เป็นนัวนิดนึงเกลืออยู่หั่นเด้อ
แป้งนัวครับ ผงชูรส ได้ปะ
ได้ เออสำนั้นเราบ่ต้องใส่หลายเกลือใส่หน่อยหนึงเดี๋ยวมันสิเค็ม
ใส่เกลือ
อยู่ในแหละ
เน็ตถุงนี่บ่
นี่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 ในในอัน เออถุงเกลือเห็นไหม
นี่บ่
ใช่ โฆษณาว่ะ
ไม่เป็นไร เอาอีกวะ
ใส่นิดนึงนิดนึงเออได้แล้วโอ้ยเค็มแน่นอนจังหวะนี้
จำแบบบ้านๆครับพี่น้องมาเบิ่ง
ใส่นี่ก่อน เด็ดเด็ดเด็ด โอ้ยทีมอย่างแห่งแซ่บ <laughs> ขัดของ
นี่ครับ
โอ้ยเข้าตา
ได้แมงคามได้เนาะ
เออ
ได้แมงคามเมื่อกี้ใส่เนาะ
มื้ออื่นมื้ออื่น
อืม
อยู่หลายมือแม่
จำนะ หน่อยหนึ่ง
ว้าว
เขาไม่ได้ตั้งจำหลาย
ว้าจะแซ่บแท้ เข้าเข้าลงเลยวะ
มา ไปซ้ำน้ำมาก่อนเขาจะใส่
พุ่น ยกไปพุ่นเลยก็ได้
โอเค
เกลือเป็นนัวเดี๋ยวเอาไป
มา หน้าตาเจียวเขามื้อนี้นี่ กินแบบง่ายๆอยู่ง่ายๆเลย
เป็นก้อนอยู่จังซั่น
อืม แจ๋ว รอน้องตินาครับทำการอ่า
โอ
ปรุง้ ไปดัง
เธอไม่คนมันไง
บ่
มันก็สุกแต่ทั้งหลุม
เอาค้นค้นค้น ได้ละ
ถือถือ
เครื่องปรุงเขาไม่แต่เกลือกับแป้งนัวสำนันพี่น้อง
อืม
ไป
ช่วยกันช่วยกันหิวข้าว ใส่อีกหน่อยนึงเนาะ จึงอร่อย
อ่ะ
ร้อย
ปิดฝาไว้
นิดนึง พระเอมักไปเปื่อยบ่
ถ่าซิมนำกันบัดนี้ครับ ในในขณะที่เรารอนะครับ รอแจ่วน้องติน่าครับ โอ้รออั่นต้มน้องติน่าเดี๋ยวบ่าวเอมากินแจ่วท่าครับ รู้สึกหิวแล้วครับ
มักเผ็ดนี่เกือบบ่เห็น
อืม อร่อยอร่อย หืมรอถ่าซดนำน้องติน่าได้เป็นจั่งใด มา
เออฮ้อนฮ้อน
โอ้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  นี่ครับคืออาหารเพิ่นกินประมาณนี้เลยครับพี่น้อง นี่กินต้มผักซุปผักซดน้ำซื่อซื่อนี่ครับ อืม อืม มีหัวจิงไคอะหอมอะติน่า
ของโปรดเลยใช่ไหม
อร่อย หืม กิน
กินดูชิมดู
ชิมตอนผักก่อน
ข้าวเหนียว
จั่งซี้ได้บ่
อืม สบายสบายเลยเด้
ติน่าชิมก่อน
เอชิมก่อนเลยไหม ใส่ยาพิษบ่จัก ฮ้อนฮ้อน
อืม
ขมบ่
ขออนุญาตเด้อ ปัญหาบ่าวเอกแกะปาก <laughs> มันสุกเผ็ดเนาะ
อืม ครับ
พี่น้องครับ กินข้าวนำกันแซ่บแซ่บ
แซ่บดีเนาะ
มันก็แซ่บตั่ว
ปกติบ่มักเลยมันขม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แต่อันนี้กิน
ร้อนตั่วนี้ติน่า
อยากเข้าแห้งอ้าวหากระปุงมาใหม่ๆเนาะ อืม
อืม โอ้ กินแบบนี้อายุยืนเดะเนี่ย
อะไร
กินผักกินหญ้าง่ายง่ายนะบ่มีของผัดของทอด ผู้เฒ่าเก่า
แต่แซ่บเนาะ
ซดใส่น้ำพร้อม
โอ้ย ขออนุญาตใช้มือเด้อ จักหน่อยเพิ่นว่าบ่มีมารยาทมือ
ใส่โลด ใส่โลดใส่โลด อืม
กินง่ายๆสบายๆเนาะ เพราะ
อร่อย
กินข้าวแล้วก็ลุยต่อที่เวียกของเรา ค่ำพุ่นเลยเนาะจึงได้เมือเนาะ
สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับก็มาแต่งอยู่แต่งกินท่าเพิ่นนะครับ หลังจากที่เพิ่นลงไปเฮ็ดเวียกแล้ว เราสละที่สิให้เพิ่นกินเนาะ ย้านบ่อิ่มเรามาทีหลังเพิ่นเฮ็ดเวียกเมื่อยครับ เราจึง